ยัง ยัง
<laughs>
คุณลงมาสั่น
โอ๊ยมือหลุย
มันเป็นไง
เออคุณลงมาสั่นผลิต
มึง
เอา
มาได้ มาจ้า
โอ้ยมาดามือหลุยฮะเอ้ย
อืมเดี๋ยวอะไร
อย่ายิ้มแหมมันมือหลุยแหมเออไม่จะเตรียมแบบคอนเทนต์เลย ดูดิ
สวัสดีค่ะ
ว่าโอเป็นมาด้า
มึงอยู่ซื่อ
มาสิ
มันดูเลยว่า
มาสิ
ว่ามันบอกไปกินเลือด
เออ
ไม่จะเตรียม
รู้ว่าถ้าเขาอยากไรมันสิเป็นเครื่องสำอางเลยค่ะหนูว่าพ่อสมัยเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนเครื่องสำอางว่า
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังอันเพิ่นเอามาให้
เดี๋ยวเพิ่นก็หาเอามาให้อีก
มันจะเก็บมันจะถังขยะ
ปุ้ยปุ้ย ปุ้ยเอาโทนเดียวกับอันปุ้ยน่ะ
สวยของป่าใสสวย
เลือตาเลือตา
นะ
เลือตา
น่ารัก
สวัสดีค่ะ
เอาจมูกแดงดีกว่าเนาะ มา
เอาจมูกแดงน่ะ
อันนี้มันล้างง่ายอยู่เพราะมันขึ้นมาคุยกับเอาเนี่ยละเอียด
เราแต่งเป็นเซเว่น
เป็นเซเว่นนะ
เออเออเออเอาเอาเอา
แต่งหน้ายิ้มก็น่าซื่อๆน่ะ
เอาเฮาก็เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆมีความสุข
โอ้
โอ้ย
ไปเลยแล้วเห็นไหม มันก็เลอะมันก็ต้องเลยเลอะเงาเลย
ปุ้ยคือเฮ็ดให้ลูกกันคือเผาซูลูแท้อันผู้หนึ่ง ฮักแพงนั่นแหมคือเผาซูลู
ไป
วู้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 แหมซุมมัน
ข้างดำก็ข้างแดงนะปลาหมอข้างดำก็ปลาหมอข้าง
ซุมนั่นแหม ซุมวู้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 แหม
ตาเขาขายป่ะแม่
เออเผาซูลูนั่นแหม
เอาตาดำเอาขอบตาดำ
<laughs>
แข็งแข็งข้างตา
แล้วท่านได้เฮ็ด
ว้ามา
ไปเกณฑ์มึงดำได้
รับตาค่ะ
คือคนบริโนอนค่ะ
มีหยังบาดนี่จังบ่
เอาผสมสีเลยอุ้ยงามงามอุ้ยฝางามแห้ง
ทุกทนค่ะ
แมน
ทูโทน
หรือว่าคนไม่นอน หรือว่าคนเสพยา
อาถือกล้องไว้แม่ได้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเมื่
แป๊บนึง
อกี้มันมียอดเข้ามานะคะ 1,100 คะแนนเดี๋ยวพี่น้องเห็นของพ่อต้นเดี๋ยวแกน่าจะพิมพ์อยู่
จ้าถูกคอยซีเว่นบุยคนเลย
บ่ค่อยมีหรอกเพราะว่าเมืองนั้นพ่อปุ๋ยก็ไปเรื่อยๆก็บ่ค่อยมีคนประมาณจัก10 ประมาณ10กว่า10กว่าคนยังบ่หลายดอก
มันก็บ่ค่อยมีดอก
อ่ะมาบัดนี้
เอาไล่ดังค่ะ
อ่อนซ่อนกันเลย
แล้วหัวใจนี่ยังดำๆเลย แพง
รักจริงรักจริง
หัวใจดำรักจริงบ่
ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮัก ตบตามาที่ไฟ
คือ
เดี๋ยวแก้มมาที่ไหนมา
มีแก้มอีก
มีแก้มอีก
มีแบบนี้จังบ่
ต้องเอาสีสว่างสว่างหน่อย ตุ๊ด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  เอ้ยได้ได้
แก้มอยู่แก้มด้วยค่ะนี่แก้มอยู่นี่ค่ะ
เอาบ่ แก้มไม่เลย
อืมน่ารัก ฮ่า เฮ้เฮ้ น้องหญิงทำไมน่ารักอย่างนี้
อันนี้ไม่ใช่น้องหญิง
น้องอะไรคะ
ซูลู
พายดำเอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
ตามมา
มา
มา โอ้ เออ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 เอาเอาเอา
เดี๋ยวหัวใจหัวใจ หัวใจแล้วหัวใจ
หัวใจไม่รู้มีหมองไหนเติมแล้วเนี่ยค่ะ หัวใจด้วยค่ะให้มันเป็นหัวใจ
ไอ้แพงมันวาดหัวใจไว้แต่ว่ามันจะเห็นเป็นไฟแดงเลย มันเป็นหัวใจไหม
อ้าว อุ้ยแม่งเตียงหน่อยๆนึง
อืมบาดนี้
เดี๋ยวนะต้องรับอย่างนี้
เอามาถ่ายดูตอนนี้กัน
เออ
มันจะถ่ายรูปกันพี่น้อง
ก็สวย
นิดหน่อย มันจะถ่ายรูปกัน
เออเออเออ
เดี๋ยวสิลงสตอรี่ไอจี
เออเอาไป
มา
เอา
ก็สวยกันยังอยู่
เอาอย่าฝ่าเด้อฉันอะพร้อมลง
เดี๋ยว
เฮ็ดจังได๋ก็งามคือเก่าล่ะคน
งั้นไหน
แม่ก็สวยกันยังอยู่
เกิดมาเพื่องาม
เหมือนเคยงามอยู่ตัว
อุ้ยคือขี้ลายแท้
พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นออกจะมีความสุข
อันนี้ ไม่ใช่ต้นอันนี้พ่อติ๊กเนาะพ่อติ๊กเนาะ2251ยอด1,100ฟ้า200ปุ้ยแม่หลิวแพ็คคนละ 100แล้วก็ฮักแพง 500ขอบคุณพ่อติ๊กนะคะ
อุ้ยเอาไหมคือขี้ลายแท้ เย่แหม
เดี๋ยวนะขอจดก่อนแป๊บนึง
อืมเอาเอาเอาโอ้
2251พ่อติ๊กนะคะยอด1,100คะแนน
เอาไหมไหม เฮ็ดจังได๋ก็บ่งาม
แพง500ฟ้า200
ว้าเจ็บตัวแน่
แล้วก็ปุ้ยแม่หลิวแพ็คคนละ100
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อติ๊กนะคะ ปุ้ยติ๋ม
จะคนล่ะเบิ่งนำ
หลิวครบทุกคนแหละแต่ว่าไอ้คนละไอ้นี่ แพ็ค
อื
อันนี้คนละ 100
ม ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
1 2 3 4 แพ็ค1,100
โอเค
น่ารักมากเลย
พอดีโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณป้าติ๊กค่ะ
คนน่ะเบ้ย
แม่แมม แม่ตาลอะไรอะ มึงเอาลูกสาวไปด้วย
แม่แหม่มคงภูมิใจกับลูกสาวน่าดู <laughs>
เอาห้องไปเซเว่นปะค่ะ
ไปวันนี้ทำภารกิจพี่น้องผู้ใดสิฝากมาลงมาไล่ให้ลูกกับมาเลยนะค่ะ โอ้ลงทุนปันนี้แล้วพี่แพงไม่คือแดงเลย
ลงทุนเครื่องสำอางแล้วก็ต้องซื้อ
ฟ้าใสบ่ได้นอนบ่ บ่ได้นอนคือพ่อปุ๋ยเลยแม่
แน่นอนแบบ
มีแพนด้า
แน่นอน
ร้องเพลงบ่ลูกคิดฮอดเสียงแท้ ร้องได้อยู่นะร้องเพลง
ร้องได้อยู่นะ เอาเพลงไหนเนาะ
พี่น้องชอบเพลงไหนจ้าอยากฟังเพลงไหนคะ
ถ้าไม่ต้องหลอกสารพัน
สารพันหวานน้องฮี
ยังบ่เอา
ดู
หนึ่งสอง
แอดปุ้ย ฟ้าใสใช่หนักเลยนะครับวันนี้
อืมงามแฮง
แต่งหน้าสวยแล้วก็ต้องร้องเพลง
สวยมากเลย
เดี๋ยว
โอ้โหคือบ่เป็นคือหล่ะ หรือเขาแหล่เขาแต่งบ่ขึ้นดอก
เบิ้งมันสิขึ้นเนี่ยเอาแป้งใส่น้ำสิได้สบาย
อืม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 เอาเอาเอา
แก้มมันก็เต็มเนาะ
เออ
เสริมกับฟ้าด้วยนะ
เออเออเออ
แกล้งเราไปแกล้งแล้วแกล้งบ่คือเขา
อ่า
ไป
ไฟดำ
ไปไหน
มานั่งร่วมกันครับเจ๊ ไอ้เลี้ยวไอ้แพ็กกินไปนอนเลี้ยวกับแพ็ก
เบิ่งเว้ยถ้าเบิ่งเขาสิหัวบัดนี้
แพ็กไปเบิ่งพี่มาเถอะเด้อ
โอเค คุณตาเป็นอย่างลูกสาว
ไม่ได้นอนค่ะ
ถ้าหน้ามามีหายมามีก็จะแต่งด้วยอยู่นะ
นี่เราเป็นแก๊งเดียวกันแล้วค่ะ
หน้ามามีไม่หาย มันสิเซ็ดยากมันเจ็บไหม
ไทยเฮียนนี่
หยุด
มันเปย์อยู่บ่พี่หัวหลอกบ่ซอ มันเปย์อยู่บ่
คือบ่เอาทานซะอีกลูก
หนูสวยบ่
อันเปย์อยู่บ่
เป๊ะ
อันที่ปิ้งไงพี่ปุ้ย
อ๋อ มันอิ่ม
อันนี้เบิด
อันนี้ปิ้ง
แล้วติ
แล้ว
ให้พี่ปุ้ยค่ะ
มันออกจากใดจากงานไหนนะนี่
มันอิ่มแล้วติ
อันนี้
พี่ปุ้ยอิ่มไปน่ะ
ปุ๊กปุ้ยอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โอ้ยอิ่มแล้วอย่าไปเพียงให้มัน
เอาหนูย่างให้
ก็แล้วคุยแล้ว
อิ่มแล้ว
จักแล้วว่า
เอาหนูอยากให้ม้า
ย่าน
อิ่มแล้ว
กิน
ย่านเอา
อิ่มแล้ว
กัน
ทีม มันเหลือในถ้วยคนเดียว
เออย่างให้ตัวมันเฝ้าอยู่หั่นก็ได้
มาแสดงคอนเสิร์ตนี้ เต้นแบบนี้ต้องลองน้ำทะเลสีเลยอย่าลองลองทะเลสีเลย
อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่